สวัสดีครับจาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ Stepwgn RK5 นะครับ RK5 นะครับ อันนี้สเปคล่าสุด เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ซี พี ยู นะฮะ ดูสเปคได้นะครับ ซี พี ยู เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ สาม ซี พี ยู สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ แปดสองห้าหก จอ ทู เค Android สิบสาม แท้นะครับตัวนี้ ซี พี ยู Z ได้เลยนะครับ เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์นะฮะ ram8 สองห้าหก เวอร์สิบสามนะครับ โอเคนะฮะ คันนี้นะฮะ Netflix ลง เอ พี เค ได้นะครับ Netflix ลงลงผ่าน Play Store ได้ครับทุกทีครับ เวอร์ชันเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ นี่ Netflix ลงในนี้ได้เลยนะครับผม อัปเดตได้นะฮะ Netflix Disney ได้หมดนะครับตัวนี้รุ่นนี้รองรับกล้อง สามหกศูนย์ นะครับ ภาษาไทยได้ ระบบเสียงเป็น ดี ที เอส นะฮะ ดี ที เอส ชัดเจนนะครับ จูนได้เยอะมากเลยนะครับตัวนี้นะครับผม รวดเร็วทันใจนะครับ ใช้งาน Google Map สั่งเสียง YouTube สั่งเสียงได้หมดนะครับ พวงมาลัยสมบูรณ์นะฮะ
Workspace. Apps like Docs, Drive, Gmail.
เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้
มั่นใจทุกยกต้องยกให้
Google Map ได้หมดนะฮะ Google Map ประมาณนี้นะครับ สั่งเสียงสมบูรณ์นะครับ เมกะบางนา โอเคนะฮะ สุดยอดสวยงามนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ตัวนี้ ซี พี ยู ตัวล่าสุดนะครับ เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ตั้งโลโก้บูทได้ด้วยนะฮะ ตั้งโลโก้บูทได้ด้วยนะครับ Launcher มีให้เมนูแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เมนูหน้าแรกตัวนี้ก็โชว์ speed ได้หมดนะฮะ ตัวนี้นะครับ โชว์ speed ได้นะครับ จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ